9ค่ะ สาวทองแรกนะคะ ตัวนี้ เปิดไปตัวไหนนี่
12 5
12 นอนคักนอนเนี่ย <laughs> เมื่อย <laughs> ป้าสีงามแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่เนาะจ้า 200,000
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะเสาร์นี้เป็นเสาร์วันพุธที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2565 นะคะ อยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการซื้อขายโคกระบือนะคะ แล้วก็สำรวจราคางัวแล้วก็หาเบิ่งงัวงามๆเขาคอกแกกโตเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
บ่เห็นกันโดนเลย
เออไม่เห็นกันโดน
ใส่ล่ะ แม่ใดอุ้ยคืองามแท้
เออ
โอ้ยเดี๋ยวมันย้อนแสงมันย้อนแสงเดี๋ยวหนูหา
7 เดือนแล้ว
ฮะท้องหนูท้องตินี่ท้องบ่
7 เดือนแล้วครับ
ป้าตัวอ๋อพอดีเลยนี่แจ้งสิล่ะค่ะ แจ้งดีละเปิดไปเท่าใดจ้างามๆนี่79ค่ะ สาวทองแรกนะคะ ตัวนี้ สูงอยู่ประมาณร้อยเท่าใดค่ะพ่อ
ประมาณแสน105อยู่ของนี่ยังไง
150อยู่เนาะ
เพราะว่าบวก
150บวกอยู่ดอกคุณนะคะเครื่องดำนะคะ
เพราะว่าผม
นมซีค่ะ
มัน159
อือค่ะ
ก็ผมจะว่า
ห้วยเออแม่นค่ะ155อยู่ดอกหัวท้อง7 เดือนวะติ
7 เดือนครับ
โอ้ท้อง7 เดือนนะคะ ตัวนี้ งามค่ะหน้าสวย
ใช้อเมริกาไปครับ
โอ้
779ไว้
ไซอเมริกา779บนปะค่ะ โอ้ท้อง7 เดือนมีใบมีหลอดครบ
นี่ครับ
ประกันตำหนิปะนี่ ประกันตำหนิพร้อมค่ะ ฝากเบอร์โทรหนะคะ
083ครับ
083 ค่ะ
369
369 ค่ะ
713ครับ
4713 ค่ะ
ครับผม
เหี่ยวใส่กัน
สามารถ
พอบุญอาสามารถค่ะ คนเก่าคนเดิม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาใดงวดนี่งามค่ะงามงามขุนยางโชว์เนี่ยพ่อ
โอ้ยางงามครับ
โอ้งามงามโค้งสางใหญ่ๆงามค่ะงามอีหลี79ราคานี่ พอฟังพอจับพอบายเนาะพอมาจากโตมือนี่พอเอามาจากโตค่ะมือนี่
ตัวเดียวเลยนะครับ
โอ้นี่ค่ะ ตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อหวานๆค่ะโอ้คุณปาดคุณนะยางเฮี้ยงกันซองลองไปคุณละเอาคืองามแต่พอวันตัวนี้ ตัวนี้เด้ตัวนี้คืองาม
เดี๋ยวเอาอีสาวเดี๋ยวลูก
เปิดไปเท่าใดพ่อ
ฮะ
เปิดไปตัวใดนี่
12 5
12 5
ครับ
หนอกไปถึงยังมานั่น
หนอกมันแม่งกัดมันแม่งไอ้
โอ้
เดี๋ยวหาย
โอ้เดี๋ยวก็หายนะแต่ว่างามค่ะน้องพ่อเนาะ 12 125,000
12 หาท้อง ตัวนี้เป็นลูกซีไว้
โอ้
ท้อง3 เดือนแล้ว
ท้อง3 เดือนแล้วบ่
ครับครับท้อง
ท้องอีหยังพ่อ
68
โอเค 68ไว้เบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
สีเหลี่ยมงามค่ะ
ประกันท้องครับ100% ตรวจเรียบร้อยแล้ว
โอ้ประกันทอง100%อีกเดี๋ยวหนูเบิ่งโอ้นมสีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้เหลี่ยมยุบยุบ งามค่ะ เบิ่งพวงหางเด้อค่ะ เบิ่ง ปาด เนื้อหนังดีค่ะค่ะ
ครับ
มีปานมีหนอกปานงวดเถอะ
ร้ายเข่านอกงามไปยังเนาะ
เก่าหนอกงามอีหลีเหลี่ยมมองมอง
ห้อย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 
หลบหน่อยเลือดลอยจะเดิน พ่อนี่บอก
ไปบางคนกำลังยืนงามเหมือนเอา
พ่อเพิ่น พ่ออันลูกค้าถามว่าเปิดไว้เท่าใด
ครับ 12 หาครับ
งามคักเด้อแม่
ต่อได้ยังมือ
ต่อได้ยังมือพอแล้ว
ท้อง3 เดือนครับ
บักเทิกขายติ
ขายแล้ว
ขายจังบาทบักเทิก
รีบสั่ง
โอ้ยนี่ค่ะดวงเนืองเบิ้ง ทอง
ซื้อพอได้ดีครับ
ทองนี่คือประกันทองนะคะ งามค่ะ
เท่68ครับ
ทองKF68อีก พ่อฝากเบอร์โทรนะคะพ่อ
064
064ค่ะพ่อ
006
006ค่ะพ่อ
6263
6263ค่ะพ่อน้อมง่วงงามค่ะ
พอหนอมง่วงงาม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ต่อมาได้ครับโทรมาได้ต้องการ
โทรหาพ่อแล้วเลยนะคะ
ต่อได้คือเขาเพราะมันติดห้องเท่าไหร่ขายเท่านั้นดอก
ต่อได้คือเก่าอีพอแล้วว่าบ่แม่นี่คือราคาเปิดราคาอยากได้
มันเป็นแม่งงกล้วยมือ
ห้องให้ต่อนั่นแล้วพอแล้วว่า
เอามือมันมาเกาะมาจับ
พ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าค่ะ
ครับครับครับ
ไปต่อ
เขา เอาสั้นไล่เอานี่ถูมาแล้วว่า
อันนี้งามๆนี่เท่าใดเนาะนี่เพิ่นว่า เปิดไว้เท่าใดจ้า11เดี๋ยว
ลูกแม่มานอนพักนอนแม่
<laughs> เมื่อย <laughs> ป้า สีงามอีหลีค่ะ เบิ่ง
นางเอกเนาะ
นางเอกได้นี่เนี่ยนางเอกของ
นางเอกดงสยาม
นางเอกดงสยามคุณน่ะท่ายค่ะท่าย ถ่ายงามอีหลีเด้อ เปิดไปเท่าใดเนาะจ้า11น้องหัน
101,000ครับ
101,000ทวนๆนี่เป็นบ่เบื้องกระดานหลังค่ะ ตรงใดตรงดีค่ะ งามโค้งสร้างช่วงยาวช่วงใด ร่องน้ำไตก็งามค่ะ แข้งขาใหญ่เนาะค่ะ เบื้องหาง กกหางปื๊ดเครื่อง งาม พ่อน้อมแล้วว่านางเอกว่างั้น <laughs> เบื้องหน้าค่ะ หน้าก็งาม ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
062
062ค่ะ
192
192ค่ะ
1213
1213ค่ะ ซื้อยังเนาะจ้า
นุ่นครับ
หอยนุ่นเนาะค่ะ ว่านี่จักเดือนแล้วเนาะค่ะ
16 เดือนครับ
6 เดือน
16
โอ้16 เดือน เอาหูหนูแม่หูบดีให้ 16 เดือนค่ะ เอาไปข้าวเดียวก็จะผสมได้หรอกกันนี่
แม่นครับ
สาวน้อย เอาไว้ว่าโดนกับผสม
เริ่มเป็นประจำเดือนแล้วครับ
โอ้เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นประจำเดือนแล้วนี่ค่ะ ผู้ใดต้องการแม่พันธุ์แม่บอกไปไว้คอกไว้ฟาร์มเนาะค่ะ งามๆเลยตัวนี้เพิ่นเป็นลูกหยังก่อนค่ะ โอ้ลูกซีวายนะคะงามค่ะงาม สนอกสนใจโทรหาได้ราคานี่ต่อรองได้บ่นอจ้า
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะคะส่งฟรีจากกิโลคะ
ทั่วอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจแม่พันธุ์แม่บอกไปไว้คอกไว้ฟาร์มนะคะ เป็นสาวหน่อยไปเป็นแม่พันธุ์กะ โทรติดต่อพี่แล้วใดนะคะ ค่ะ พี่ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ไปต่อนี่กับแม่ งามค่ะ งามอยู่เด้อ โอ้เพิ่น นี่ก็งามนะเนี่ย <laughs> นี่ก็งาม หนูอยากหูค่ะตัวนี้ก็เลย แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่เนาะจ้า
200,000 กว่า
200,000
230,000
230,000ค่ะ งวดตัวนี้230,000นะคะ งามแท้
230,000
230,000คืองามแท้ ค่ะ230,000นะคะ ผู้ใดสนอกสนใจนะคะ เป็นนั่น งัวเลือดลอยบ่คะพ่อ
เรียบหยังงาม
โอ้งัว F1 ค่ะ เลือด50 F1 นะคะ230,000ค่ะตัวนี้ จักเดือนจักปีแล้วเนาะค่ะ
วันที่2ครบปีจ้ะ
วันที่2ครบปีค่ะ เบื้องค่ะหนังหนาๆ
ถ้าอยู่จอดได้ล่ะ
จ่อ
ให้เอาแข้งขาน้ำ
นี่ค่ะ แข้งขานะคะ
แม่น ให้เอาลึงเอาข้อ
นี่ค่ะ งามค่ะ เบื้องหนังยนหนังหนาค่ะน้องพอเนาะโค้งสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่เดี๋ยวหนูให้ไปเบื้องเครื่องค่ะ เบิ่งค่ะ สูงอยู่ประมาณเท่าใดเนาะนี่ว่าตัวนี้
138 39
138 39ค่ะ เบิ้ง งามอีหลีค่ะ ฝากเบอร์โทรนะจ้าค่ะ
93
093ค่ะ
412
412ค่ะ
3246
3246ค่ะ พี่หยังเนาะจ้า
ห้อยอัดจ้ะ
ห้อยอัดนะคะงัวอยู่ใสเนาะจ้า งัวอยู่สารคามส่งฟรีจากกิโลคะ ส่งจากกิโลส่งฟรี100 กิโลค่ะ งัวหยังก็ค่ะ
ว่าเสียอ้วนเนาะ
งัวเสียอ้วนค่ะ
เสียอ้วนเสียอัด
โทรมา ผู้ใดสนอกสนใจงัว F1 ค่ะ หนังหนาหนาโค้งสั่งดีๆค่ะ ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกระโทษติดต่อ ห้อยอัดได้นะคะ พี่ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะงามอีหลีค่ะตัวนี้ หนังย่นย่น ไปต่อค่ะ ไปต่อ โอ้ยหนูเห็นวันฝรั่งอยากมาซื้องัว หนูตกใจว่าเอ้าฝรั่งมาซื้องัวติ บ่แม่นค่ะ ไปต่อค่ะ อืม ไม่งามจ้ะ มันตัวงัวนี่
มาเฝ้าไรมัน
โอ้ย ไปค่ะ เปิดไว้เท่าใดเนาะค่ะนี่ตัวนี้คืองามจ้ะ โอ้ โครงสร้างใหญ่แฮะ จากหัวเพิ่นเปิดไว้เท่าใดเอาต้นกันบ่ ต้นกันบ่
ไป
พี่เปิดไว้เท่าใดเนาะจ้าตัวนี้
เพราะว่ามันแม่ลูกว่าได้ใจอีก35
35โอ้พ่อแม่นแม่ลูกเป็นแม่แยกลูก
อีหนึ่งแยกแม่อีหนึ่งแยกลูก
อ๋อมันเลยมาอยู่น้ำกัน ตัวนี้เปิดไว้35ตัวนี้เด็กค่ะน้อยๆนี่ตัวแยกลูกมานี่
42
42ลูก KF68
ผสมได้พันรอบ
โอ้ผสมพันธุ์รอบแล้วผสมยังไว้เนาะค่ะนี่
จัก ไปอยู่แต่บ่ได้มา
<laughs> มีใบมีหลอดแต่บ่ได้เอามาน้ำค่ะโอ้ค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรนะจ้า
065
065ค่ะ
027
027ค่ะ
381
381ค่ะห้อยยังเนาะค่ะ
ปามจ้า
ห้อยปาล์มค่ะงวดอยู่ใส่เนาะพี่ ห้วยเมฆค่ะกาฬสินธุ์ ค่ะส่งฟรีจากกิโลนี่
ทั่วอีสาน
ส่งฟรีถั่วอีสานค่ะผู้ใดสนอกสนใจสายหูนะคะผสมแล้วพอมีใบมีหลอดแต่ว่าบ่ได้เอาใบหลอดมานํค่ะตัวนั้นก็49ค่ะลูกเค68ค่ะขอบคุณหลายๆนะจ้า ตัวนี้คืองามจ้ะ หล่นธรรมชาติเด้อตัวนี้
บ่แก่ดอกพอ
เพิ่น
ว่าเย้าไม่ไปหยอนบ่เคยเข้าตลาด
พอเพิ่นถามกันราคากันเยอะ โอ้คืองามค่ะ โครงสร้างใหญ่ๆ งามงามของพ่อดาราตัวนี้งัวตัวนี้ งามค่ะของพ่อดาราเด่น
75,000ครับราคาห้อง
75ค่ะ
มีรถรับส่งพร้อม
มีรถรับส่ง
ห้องเรา
ค่ะท้องแล้วโอ้งามอีหลี พ่อเพิ่นเบิ่งอยู่นะนี่ ลูกค้าเพิ่นเบิ่งอยู่79ค่ะเปิดไว้ตัวนี้ของพ่อดารานะคะ
โทษดอก
บ่มีตำหนิโอ้ โครงสร้างใหญ่ค่ะตัวนี้ งามโครงสร้างใหญ่ หนังหนาๆถ่ายใหญ่ๆเครื่องดำ
มีตำนี้ดอก
ลูกค้าเพิ่นถามอยู่นะคะ79
ก็ถือแค่
เพราะว่า
79,000 ท้องแล้วเด้นี่ คุณเนี่ยสงสัยพอแล้วสิซื้อแล้วเด้อตัวนี้ ค่ะ โอ้เพิ่นเบิ่งแขว <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นซื้อป้าเพิ่นเบิ่งคักเบิ่งแหน่ปานนี้บ่ค่ะเพิ่นซื้องัว โอ้หนูหัวตะหู
ต่ออยู่บ่เอาต่อเลยเอา
พ่อฝากเบอร์โทรแน่จ้า
06
06ค่ะ
303
303ค่ะ
27
27
324
324
นี่ล่ะโทรมาเลยพอดาราเด้อ
พ่อดาราค่ะพ่อเปิดไปเท่าใดก่อนหนูเตือนท่านที่ถามราคาเปิด79บ่พ่อ ขายแล้วบ่ นี่ค่ะพ่อเพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นซื้อว่างหัน
บ่แม่นดอกให้โอกาสก่อน
เพิ่นเปิด79 79เนาะพ่อแล้วว่า
มันจับเบิ่งบ่ได้อยู่ได้นี่
พ่อหนูถามเนี่ย
หนังหอดบ้านเฮา
พ่อเปิดเบิ่งแขวมันวังหันเปิดเบิ่ง
มันจับบ่ได้
บ่พ่อเปิดเบิ่งเพราะว่าอีหยัง
เบิ่งแขวว่ามันครบบ่
อ๋อมันต้องแขวจักเล่มจักสี่พ่อหนูถามเนี่ยหนูถามเป็นความรู้ได้นี่
มันติดท้องอะไรครับ
บ่เบิ่งแขวว่ามันโลนนะบ่โลนซั่นเด้ก็บ่รู้ว่ามีจักเหลี่ยม
โอ้ อ๋อเบิ่งว่ามันโลนถึงบ่โลน
แขวมันโลนบ่โลนแขว
เพราะว่าหยังพ่อ
เพราะว่าเวลากินหญ้าการกินหญ้ากินหยังเขา
โอ้โดยปกติแล้วงัวต้องมีแขวจักเล่ม
เดี๋ยวครบแล้วว่าบ่อย่างมันโลนมันจะกินหญ้าดีแล้วว่า
โอ้
มันโลนมันกินหญ้าบ่ดี
กินหญ้าบ่ค่อย
โอ้
ตอนนี้บ่กินหญ้าดีแขวครบ
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะ พ่อแล้วเบิ้งว่างหันนะคะหนูอยากรู้ว่าพ่อแล้วเบิ้งอีหยังพ่อแล้วบอกว่าพ่อเบิ้งแขวว่ามันโลนหรือบ่โลนครบหรือบ่ครบนะคะเพราะว่าเหตุผลเพราะว่ามันสิได้กินเบิ้งว่างัวนี่กินหญ้าดีบ่จังซี่นะคะเลี้ยงมันจะได้อ้วนเนาะพ่อแล้วว่า ว่างหันค่อย ค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะจะลาพี่น้องไปกับบรรยากาศจังซี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเนาะอากาศงัวงามๆมื้อนี้ หนูเห็นสายหูตัวหนึ่งเดี๋ยวหนูไปถามสายหูให้เพิ่นก่อน พ่อสวัสดีค่ะ โหเหมือนเบิ่งลอตเตอรี่อยู่ เอาเบิ่งท้ายงัวกันจะได้ โอ้โหแจ้งค่ะ พ่อเปิดไปเท่าใดตอนนี้
37ครับ
37ค่ะแม่แยกลูกบอกคะ
แม่สาวแม่สาวครับ
แม่สาวบ่ตัวนี้ โอ้ ติดสัตว์แล้ว
บอกกำไรแพงเหรอ
4,000บ่ได้ โอ้ยแล้วก็จะ นั่นล่ะ3,000
พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
063
063จ้า
5095
5095
033
1033
033
033ค่ะ ค่ะ
พ่อพัด
พ่อพัดนะคะงัวอยู่ไสพ่อ
ว่าอยู่ทางเชียงยืนนั่นแหละครับ
งัวอยู่เชียงยืนนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทร สายลูกกระทบมือสายหูนี่บ่ลูกกระทบบ่ ผู้ใดลูกกระทบผู้ใดสนอกสนใจลูกกระทบเข้าโบสถ์เนาะพ่อว่าโบสถ์บ่นี่บ่โบสถ์ เข้านะคะกะติดต่อพ่อแล้วมาได้นะคะ งัวอยู่เชียงยืนนี่แหละค่ะ พ่อขอบคุณหลายๆนะจ้าค่ะ ค่ะหูตัวหนึ่งอยากหูนะคะหู พ่อเปิดไว้เท่าใดเนาะจ้านี่
เปิดไว้
65,000เปิดไป65,000นะจ้านี่ลูกเพิ่น ลูกผูค่ะ หัวผูค่ะ
ขายบ่ถึงหรอกครับ
65,000นี่คือราคาเปิดราคาอยากได้ค่ะแต่ว่ามองขายกับสิต้นลดได้อีกอยู่เนาะ
ครับ
พ่อลูกที่เท่าใดเพิ่นเหรอ
ที่สองครับ
เบิ่งหางได้อจ้ะ โอ้ยเบิ่ง อยากเห็นหน้า <laughs> อยากเห็นหน้าเพิ่น
นี่หน้าไม่เพิ่นเบิ่ง
ขอดูหน้าหน่อยโอ้ยหูเนาะค่ะนี่คือสายหู
หูยักษ์
หูหยัก
หูยักษ์หูสวย
หูหยักหูสวยเครื่องเขาเอิ้นเครื่องหยังนี่พ่อนี่เครื่องหยังสีเขาเอิ้นเครื่องหยัง
เขา หัวลุ้นแล้วครับ
บ่เครื่องมันแหม
เครื่องมันบ่
เครื่อง
เขาเชื่อหมักดวงตะวันนะครับ
อ๋ออันนี้ผสมดวงตะวันไว้เนาะสายหูนะคะตัวนี้ ค่ะ หูหยิกนะปากดี
หูขึ้นหูหยิกดี
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ๊ะ
เป็นตัวแม่ครับ
098
098ค่ะ
41
41ค่ะ
573
573ค่ะ
69
69ค่ะพ่อยังเนาะจ้า
ปฐมครับ
พ่อปฐม
ครับ
งัวอยู่ไสพ่อ
กาฬสินธุ์ครับ
งัวอยู่กาฬสินธุ์ส่งฟรีจากกิโลพ่อนี่
ฮะ
ส่งจากกิโลส่งบ่
ส่งแล้วครับ
โอ้คันได้ราคากันพอแล้วก็ส่งนะจ้ะผู้ใดสนอกสนใจสายหูค่ะหูงามๆแต่ว่าเป็นงัวผูนะคะแต่ว่าแม่เพิ่นก็งามอยู่เลยเนาะค่ะแต่ว่าหางไล่ๆในจักหน่อย แล้วก็ทรงลูกแดงอยู่
ทรงหูดี
ทรงหูดีค่ะ
หน้าผากดี
หน้าผากมันโหนกบ่พ่อ
มองหัวสวย
ใส่หนูเบิ่งกันนะหนูขอเลี้ยนลูหน่อยเด้อ นี่บ่ นี่บ่พ่อม่อมหูหัวมันใส่เพิ่นว่าม่อมหัวมันสวยนี่บ่ นี่บ่ อ๋อค่ะ งามค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อขอบคุณค่ะผู้ใดสนอกสนใจ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะสายหูตัวหนึ่ง นี่สายหูตัวหนึ่ง หูค่ะ หูลูกสาววะนี่ หูลูกสาว มึงนะคะ แม่นี่เปิดไปเท่าไหร่นะพ่อ เปิดไปเท่าไหร่คะพ่อ โอ้ บ่มีเจ้าของค่ะ แต่ว่างามค่ะ สายหูค่ะ ถ้าให้เบิ่งซื่อๆก็ได้ดอก สำหรับผู้ที่อยากได้สายหูไปไว้คอกไปหยังนะคะ เบิ่งงาม เบิ่งความงามซื่อๆ บ่ฮู้เจ้าของเพิ่นเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ตำหนิโดยไม่คาดหมาย เอาง่ายๆ ตัวนี้สีน้ำตาลแดง
ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องพาน้องเบิ่งงัวส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เห็นหลากหลายแล้วค่ะ ทั้งสายหู งัวงาม งัวบราห์มัน งัวลูกกระทบนะคะ กะถ้าพี่น้องถืกอกถืกใจกะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ